คือนี่ผมตีความเองนะครับว่าคอมเมนต์พวกนี้มาจากความรักของตัวละคร เขารักตัวละคร เขาเลยมาคอมเมนต์แบบนี้ ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆ เพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรักซูเปอร์แมนมากๆ แล้วอยากเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยว่าการที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย คอมเมนต์ว่าเหมาะหรือเปล่า เสียงผมดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ผมถือว่ามันเกินหน้าที่นักแสดงแล้ว มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ได้เลือกเรามาลอง cast บทบาทนี้ แล้วเราได้ cast แบบถูกทุกอย่างกระบวนการนะครับเราก็ได้ผ่านการ casting อย่างจริงจังแล้วเราทำเต็มที่สุดๆแล้วสำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดว่าผมเกินหน้าที่ผมที่ว่าแบบเราเหมาะหรือเปล่าสิ่งเราเหมาะหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องเชื่อใจทีมงาน พี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรามากในการวงการการพากย์อะครับเราก็เชื่อใจเขาที่เขาเลือกเราด้วยเหตุผลที่เขาอยากตีความซูเปอร์แมนเป็นตัวใหม่อะครับและตอนผมพากย์เสียงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็ใช้ความ inner ของนักแสดง เพราะเราฟังจากซาวด์แทร็กของพี่เดวิดคอร์นสเวตเลย เราก็ฟังว่าเขาสืบทอดอารมณ์อะไร เราก็พยายามรับแล้วก็บ่งบอกสิ่งนั้นในการแสดงครั้งนี้ครับ แค่นั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฉีดยาแล้วเราอะ
ฉีดแล้วฉีดก่อนถาม
เริ่มโรงพยาบาล
ฉีดก่อนถามครับ
เออ
ถามจะได้โอเค
ถามจะได้โอเคนะให้กำลังใจพี่เลย
เออเออเออ ลุยเลยครับยินดี
อ่าเอา
ยินดีเลยครับ
ความจริงนะเนี่ย
เอาไปนะ
ขอบคุณมากครับ
เอาพี่เอมกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่เอมอารัน
ครับผม คือการถ่ายทำหรือว่าการ
เนี่ยแต่ช่วงนี้ตั้งแต่เราเขาเอามา feedback ที่กลับมาหาแล้ว
โอ้เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะอินขนาดนี้ ในฐานะที่นี่คือเรื่องแรกของเราเลยเนาะเราก็ได้ดูกับทุกคน เราก็ตาม X กับทุกคน เราก็ดู feedback แล้วได้คุยกันว่าแบบเออเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง มันเป็นประสบการณ์ที่มัน better together จริงๆอ่ะพอได้ดูพร้อมกับทุกคนอ่ะมันเป็น impact ที่เกินความแบบเออเราเป็นนักแสดงเราดูผลงานตัวเอง มันเหมือนได้ดูกับครอบครัวได้ดูกับ Family อะครับมันสนุกจริงๆครับ
มันกดดันไหมคะเพราะเป็นแบบโอ้เป็นซีรีส์เรื่องแรกผลงานเรื่องแรกอะไรเงี้ย
ก็มีความกดดันอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่า ผมถือว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วงานมันเสร็จแล้ว เราเหลือแค่จังหวะที่เราจะได้ enjoy กับทุกคนจริงๆอะครับ เราก็ปลดปล่อยแล้วเรา ชื่นชมผลงานที่ทุกคนได้ลุยไปด้วยกันครับ
กระแสที่กลับมายังเราหายความกดดันลงไหมคลายความกดดันลงไหม
ตอนนี้ครับ คลายนะครับ เพราะว่ามี feedback ที่ดีค่อนข้างดีดีมากเลยแหละครับเราผมก็happy ที่ทุกคนได้ชื่นชมผลงานครับ
เช็คไหมคะโดยบอกโหพอซี
เช็คไหมเช็คคือตอนแรกผมก็แบบเราจะเขินกันไปไหมที่จะดูผลงานตัวเอง
บอกว่าออนแต่ละ week เอ็มไปแล้วเออ
เพราะเราก็เป็นคนที่แบบเพราะผมรู้ว่านักแสดงฮอลลีวูดบางคนก็แบบไม่ดูผลงานของตัวเองเลย แต่ว่าพอออกมาชิ้นแรกของผมผมรู้เลย ผมดู แล้วผมจะดูคอมเมนต์ผมจะดูเทรนด์ผมจะอยากร่วมในสังคมอะครับมันเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆ ใช่มันสนุกจริง ๆ ครับ
พอไปอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีคอมเมนต์ไหนแบบเอ๊ะอะไร มีไหม
มีความต่อผมชอบการที่แบบมาคุยกันตีความเรื่องตัวละครเรื่องราวอะไรแบบนี้ผมชอบดูสิ่งนี้ครับเราชอบ
จริงเหรอเพราะว่าเวลาที่พี่เห็นนะ
เอมข่าวมากเอมล่ำมาก
ส่วนใหญ่ ทำไมเขาคอมเมนต์ที่พี่
มาก
ดีมาก
เห็นน่ะ
อันนี้ผมก็อาจจะเห็นแล้วก็ปุ๊บไป
เวลาฉากถอดเสื้อที่คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลยนะ
อันนี้ก็อาจจะ ขอบคุณครับก็
ทำไมเราเห็นคอมเมนต์ไม่ตรงกันล่ะเอมทำไมพี่เห็นแต่
ฟิตหนักอยู่ ก็อัลกอริทึมมันก็ตามแต่ละคนนะครับถ้าเกิดเราดูอะไรมากมันก็มาโชว์สิ่งนั้นแหละตามอัลกอริทึมครับ ไม่มีอะไรหรอก
พอเห็นคอมเมนต์เหล่านี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ก็ happy แต่ว่าเขินคอมเมนต์อะไรครับ
เขิน เขินไหม
คอมเมนต์อันไหน
คอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์เนี่ย
เขินเขินมากครับเขินมากแต่ว่าก็ชื่นชมเราก็ขอบคุณแล้วก็
เวลาเอนะ
move on
บอก
move on ต้อง move on
แต่พวกพี่ move on ไม่ได้
ไม่ไหว
พวกพี่ move on ไม่ได้
คือตลอดเนี่ยที่พี่ได้ยินนะเนี่ยรอบข้างก็จะแบบน้องเอ
<laughs>
มหล่อมาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ
คุณพ่อว่าไงบ้างสำหรับผลงานชิ้นนี้
คุณพ่อติดกว่าผมอีกคือคุณพ่อคือผมคูณสองอ่ะพ่อก็ดูสดทุกวันกับคุณแม่แล้วแม่บอกว่าพ่อเล่นใหญ่มากตอนดูอ่ะดูแบบ react เป็นแบบละครแบบอินเดียเลยอ่ะแบบ <laughs> เล่นใหญ่มากจริงๆผมไม่ได้อยู่ด้วยเพราะผมอยู่คอนโดส่วนใหญ่แล้วอะครับแต่คุณพ่อจะเล่นใหญ่จะแบบตะโกนว่าทำไมตัวละครทำแบบนี้อะไรแบบนี้เลยเขาอินสุดๆเลยครับอินกว่าผมอะครับ
พ่อทำอะไรบ้าง
แล้วเขามีมาบอกเราไหมคะว่าแบบเอ้ย
ม
ตอนนี้เป็นแบบนี้ตรงนั้น
ีครับตอนดูตอนเสร็จแล้วเราก็จะมีจังหวะได้คุยกันเกือบทุกอาทิตย์เลยอะครับ
ส่วนใหญ่คุณพ่อให้คำแนะนำว่าอะไรพอได้ดู
คุณพ่อเมาส์ในฐานะแฟนคลับเลยครับไม่ได้ให้คำแนะนำในฐานะนักแสดงเพราะว่า
เขาวิจารณ์ไหมเขาวิจารณ์ไหม
มีคำวิจารณ์ครับแต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่คือเราเคลียร์กันแล้วตอนถ่ายทำเพราะผมว่าตอนถ่ายทำผม ตอนเจอฉากอะไรที่แบบไม่ลงตัวผมจะคุยกับคุณพ่ออยู่แล้วคุณพ่อก็จะพอรับรู้อยู่แล้วว่าฉากนี้เรามีปัญหาตรงนี้แล้วเรารู้สึกแบบนี้กับฉากนี้อะไรแบบนี้ครับคือตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราแค่ enjoy ไปเลยครับกับผลงานเรา
3-4 ตอนที่เหลือจะเป็นไงฮะ3 ตอนที่เหลือความเข้มข้นอีก 3 ปีที่เหลือจะเป็นยังไง
3 ตอนที่เหลือ ผมเห็นคนบ่นอยู่นะว่ามันขมมากสำหรับละครโรแมนติกแต่ว่า มันความรักอะถ้าเกิดมันจะคุ้มจริงๆเราต้องสู้ครับ แค่นี้นะครับพูดแค่นี้
โอ้จริงๆซีนโรแมนติกน้อยแต่ซีนผมนะ
<laughs>
ผมแบบยังไงผมแบบกลืนเลยนะคะ
ผมพูดตามตรงว่าผมยังพูดกับเชอเลยตอนเล่นด้วยกันอะว่าแบบเชอเราเจอกันทุกครั้งเราต้องทะเลาะกันทุกครั้งเลยนะเราแทบไม่ได้มีความแบบโรแมนติกกันเลยนะแต่ว่าก็มีครับเรามีเยอะด้วยแหละ แต่ว่าต้องรอดูครับคือสุดท้ายแล้วตอนนี้คือคบกันแล้วนะ แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ติดตามดูต่อไปครับ
ยังมีความขมเหลืออยู่ไหมฮะ3 EP ที่เหลือ
3 EP ที่เหลือต้องเตรียมอะไรไป
อย่าเชื่อใจพี่บอยครับ
ใช่คนดูต้องเตรียมใจยังไง
อย่าเชื่อใจพี่บอย
ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาไหม
แค่ ปล่อยไปเลยครับ enjoy enjoy กับทุกอย่างที่เข้ามา
ตอนนี้ทุก
คือหวานก็มาแต่ว่า เดี๋ยวก็มีขมนิดนึงนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนห่วงว่าตัวละครทุกตัวจะอยู่ครบหรือเปล่า
ตอนท้ายใช่ไหมครับ ผมตอบไม่ได้ครับ ผมตอบไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าเรื่องราวเรื่องนี้อ่ะสิ่งที่เราพยายามบ่งบอกอะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ไม่ว่าจะขมไม่ว่าจะหวานคือมันเป็นเรื่องราวที่คุ้มค่าที่จะดูและจับตามองครับ
คือแบบว่า3 ตอนที่เหลือนี่คือต้องรอเลย
ต้องรอจริง ๆ ครับ
อ่า
มันเป็นบทสรุป
เออ
นี่เขาไว้ใจเองไหม
ไว้ใจผู้กำกับได้ไหม
ไว้ใจผมหรือว่าผู้กำกับ
ไว้ใจ
ผู้กำกับไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว ผมมาไว้ใจได้แล้วผม
แต่ว่าใจเอ็มได้ไหม
ได้สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วดูจบแล้วอ่ะ
พี่เชื่อเอม
เออ
ผม happy มาก
อ่า
มันคุ้มความขมครับ
แต่แน่ใจว่าเอ็มถ่ายจบไว้เวอร์ชันเดียวนะ
อุ้ย พี่รู้ได้ไงอ่ะพี่รู้ได้ไงอ่ะ
แรงมากแรงมากให้แฮชแท็กว่าให้ไว้ใจเอง
ให้ไว้ใจเอมไว้ แต่
เอมการันตีตรงนี้ว่า ความสุขมาก
ผมบอกว่าตอนดูจบแล้วผม happy
อ่า
มันคุ้ม
แล้วพี่ happy ไหม
แล้วพี่คุณดู happy ไหมเออใช่
คนดูอ่ะคนดูอ่ะ
ผมก็เป็นคนดูท่านหนึ่งครับ ผม happy คนดูก็ต้อง happy ครับ แค่นั้นเลย
อีกงานหนึ่งก็คือเรื่อง
ครับผม
ภาคสี่ไง
ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ ได้เลย
เป็นไงบ้างกับกระแสที่เข้ามาวิจารณ์ว่าเราไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ผมก็พูดตามตรงว่าผมเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว และพอเห็นคอมเมนต์พวกนี้อ่ะ ในคืนนี้ผมตีความเองนะครับว่าคอมเมนต์พวกนี้อ่ะมาจากความรักของตัวละคร เขารักตัวละคร เขาเลยมาคอมเมนต์แบบนี้ ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆ เพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรักซูเปอร์แมนมากๆ แล้วอยากเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยว่าการที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย เรารักตัวละครนี้จริงๆอะครับผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนมาตั้งแต่เด็กแล้ว คือตั้งแต่ไม่ว่าจะคริสโตเฟอร์รีฟแบรนดอนราลเฮนรี่แควิลซูเปอร์แมนในดวงใจของผมคือซูเปอร์แมนจากJustice League Unlimited ซึ่งเป็นการ์ตูนนะครับ แต่ว่าคือ ในคอมเมนต์ว่าเหมาะหรือเปล่าเสียงผมดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้อะครับ ผมถือว่ามันเกินหน้าที่นักแสดงแล้ว มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ได้เลือกเรามาลอง cast บทบาทนี้ แล้วเราได้ cast แบบถูกทุกอย่างกระบวนการนะครับแล้วก็ได้ผ่านการ casting อย่างจริงจังแล้วเราทำเต็มที่สุดๆแล้วครับ
เอ็มยืนว่าเอ็มผ่านการ cast ปกติตามระบบของเขาเลย
ถูกต้องครับ
เอมเล่าให้ฟังได้ไหมว่าวิธีแรกของการที่เอมพาก
ได้เลยครับก็ตอนแรกคือพี่ๆทาง Warner Bros. ก็อยากให้ผมมาลอง casting ดู เพราะว่าเขาตีความซูเปอร์แมนแบบเวอร์ชันใหม่อะครับ ผมก็ได้มาลอง cast กับ ผู้กำกับเสียงกับพี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. แล้วก็ cast ดู 2 รอบ แล้วก็ต้องรอผลตอบแทนจากประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพราะพี่เขาต้องส่งให้ Warner Bros. ทางต่างประเทศ approve ไปด้วยอีกทีหนึ่งอะครับ และตอนผมพากย์เสียงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็ใช้ความ inner ของนักแสดง เพราะเราฟังจากซาวด์แทร็กของพี่เดวิดคอร์นสเวตเลย เราก็ฟังว่าเขาสืบทอดอารมณ์อะไร เราก็พยายามรับแล้วก็บ่งบอกสิ่งนั้นในการแสดงครั้งนี้ครับ แค่นั้นเลยครับ
ก็คือไป cast เหมือนปกติที่เขาติดต่อ
ใช่ครับพี่เขาต่อมาเชิญมาแล้วผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนอยู่แล้วอ่ะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีๆ มากที่พี่เขาได้ให้เราอะครับ เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วเราต้อง สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดว่าผมเกินหน้าที่ผมที่ว่าแบบเราเหมาะหรือเปล่าสิ่งเราเหมาะหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องเชื่อใจทีมงาน พี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรามากในการวงการการพากย์อะครับเราก็เชื่อใจเขาที่เขาเลือกเราด้วยเหตุผลที่เขาอยากตีความซูเปอร์แมนเป็นตัวใหม่อะครับ แค่นั้นเลยครับ เราก็ทำงานให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแล้วผมทำด้วยความรักจริงๆเพราะว่าผมรักตัวละครนี้จริงๆอะครับ
ทำการบ้านหนักไหมคะก่อนที่จะไปพาก
หนักครับผมเป็นคือพี่เขาก็ได้ brief ว่าแบบซูเปอร์แมนตัวนี้จะเป็นซูเปอร์แมนที่เป็นมนุษย์มาก เป็นซูเปอร์แมนที่มีความอ่อนแอมาก เป็นซูเปอร์แมนที่เป็นคนปกติเลย แค่เป็นคนปกติที่มีพลังพิเศษ และจะมีความแตกต่างระหว่างคลาร์กเคนต์กับซูเปอร์แมนมากๆในเสียงแล้วการแสดงของพี่เดวิดคอร์นสเวตอะผมยังงงเลยตอนผมไป cast แล้วได้เห็นฉากอะครับพี่เดวิดคอร์นสเวตเขาเล่นอารมณ์เยอะมากเสียงขึ้นสูงมากผมยังช็อกเลยครับ แต่ว่ามันคือการตีความที่ใหม่และผมว่าเหมาะกับตัวละครนี้มากในฐานะแฟนคลับอีกท่านหนึ่งครับ
เอ็มเครียดไหมครับก่อนหน้านี้ที่มันมีกระแสวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ทางบริษัทจะออกมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เครียดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีมาก คือเพิ่งรู้ตัวตอนนี้แหละว่าเราแยกได้ดี
เออ
แต่ว่า ผมเชื่อนี่เป็นหลักที่ผมเชื่อมาตลอดนะว่าทุกคนควรมีความคิดเห็นของตัวเอง และควรมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกมันคือเรื่องงาน คุณไม่ชอบคุณชอบ แล้วแต่คุณเลย แต่ขอให้ความคิดเห็นเหล่านั้นที่คุณปล่อยออกมา ไม่ทำร้ายคนอื่น แค่นั้นผมโอเคเลย ผมไม่ต้องการให้ทุกคนมาชอบผม แต่ว่าผมขอให้ ทุกคนเข้าใจว่าผมรักตัวละคร ตัวนี้เช่นกันครับเหมือนทุกคนจริง
หรือว่าความเป็นศิลปินดาราของเราทำให้เราคนอื่นคนมาโฟกัสมากขึ้นโดยเฉพาะมันมีกระแสเรื่องว่าศิลปินมาแย่งอาชีพนักพากย์อะไรอย่างเงี้ย
ๆ ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมก็เข้าใจคอมเมนต์อันนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องก่อนหน้าได้รับบทนะครับ และผมเชื่อว่าในแง่นี้นะการนักพากย์ versus นักแสดงอ่ะผมไม่มีความรู้พอในวงการนี้และในเรื่องนี้เพื่อที่จะตอบอย่างเต็มที่ครับอย่างเต็มปากจริง ๆ แต่ว่าพูดตามตรงหลักการของมันผมเข้าใจทุกอย่างเลย ผมเข้าใจทุกคำพูดของคนดูทุกคนครับ เพราะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็พยายามตีความว่าอ่ะเขาพูดสิ่งนี้ทำไมเราก็ฟังเหตุผลนะครับเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อารมณ์อยู่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าอย่างที่บอกอะครับ ทุกคนมีเหตุผลมีอะไรตามใจตามสบายเลยครับ ขอให้อย่ามาทำร้ายคนอื่นผมก็โอเคแล้วครับ
แต่มันน้อยใจไหมคะเพราะว่ายังไม่มีใครได้ดู
เออ อ่าแต่
อย่างเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับแต่ว่ามันก็คือสิทธิ์ของเขาจริง ๆ แล้วเราก็เชื่อใจในทีมอย่างเต็มร้อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่กล้าคิดว่าเรารู้ดีกว่าผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ให้อยากและให้เรามา cast แล้วให้เราผ่านการ casting ไปอะครับ คือเราเชื่อใจในเขาเต็มร้อย แค่นั้นเลยครับ แล้วเราแต่ว่าก็คือ หนังโดยรวมแต่ว่าหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะอะครับคือมันทำมาเพื่อคนดูอยู่แล้วเราก็อยากให้คนดู happy ผมก็อยากให้คนดูซูเปอร์แมน happy มากจริงๆครับแต่ว่าเราทำงานไปอย่างเต็มที่แล้วเราเชื่อมั่นในทีมและเรามาจากสิ่งที่เรารักจริงๆอะเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยจริงๆเราไม่ต้องการอะไรจริงๆก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเราต้องรักผมนะต้องคิดว่าผมเหมาะนะแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้จากความรักซูเปอร์แมนและเราในฐานะนักแสดงมือใหม่เราเชื่อใจพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเราให้เราผ่านแล้วดูแลเราตอนการพากย์เสียงครับไม่ใช่แค่พี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. นะครับแต่ว่าพี่ผู้กำกับด้วยที่ทีมพากย์ทุกคนนะครับคือ
แสดงเขาก็มีมาตรฐานในการพากย์อยู่ว่ามันต้องได้ให้ได้จริงๆถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ปล่อยผ่าน
ใช่ครับไม่งั้นผมก็ไม่ได้รับบทหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ พี่เขามาเสนอเรา แล้วเราก็แบบโอเคเราเชื่อใจในพี่เขาแค่นั้นเลยครับเราก็ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าเรารักตัวละครนี้จริงๆ
แต่ตัวทางบริษัทก็ออกมาปกป้องแล้วว่าเราเหมาะสมจริงๆเพื่อค่ายของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงครับมันดีใจขึ้นไหมครับหรือใจชื้นขึ้นไหม ที่เขาบอกว่าตัวเองคือเหมาะสมจริงๆในการพากย์นี้
ก็ ดีใจนะครับเพราะพี่เขาก็เป็นคนที่เลือกเราแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวเราที่เหมาะเห็นว่าเหมาะสมกับซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่ของเขา แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ มัน พูดตามตรงนะคำวิจารณ์คำคอมเมนต์อ่ะมันไม่ได้ทำให้ผมแบบรู้สึกแย่หรืออะไรเลยอย่างที่บอกแฟร์มากและผมยินดีต้อนรับทุกอย่างจริงๆครับแค่อยากให้ทุกคน happy และอยากให้ทุกคนเข้าใจ สิ่งหลักๆเลยที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้อ่ะคือผมรักซูเปอร์แมน
อ่า
และผมเต็มใจกับงานนี้มากๆและผมแค่เชื่อใจกับพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเรามาและเห็นเราว่าเราเหมาะสมกับบทบาทนี้ครับแค่นั้นเลยครับ
เออ อยากบอกอะไรคนที่เดี๋ยวเขาอาจจะต้องซื้อตั๋วไปดู
เออไปดู
ดูเรานิดนึง
ได้ครับก็อย่างที่บอกเลยมาจากความรักจริงๆเราทำงานอย่างเต็มที่เรามีทีมผมอาจจะเป็นนักแสดงมือใหม่นะครับแต่ว่าพี่ผู้บริหารที่เลือกเราเห็นว่าเราเหมาะแล้วพี่ผู้กำกับพากย์เสียงที่คุมทุกอย่างกับเราอ่ะ มือโปรทั้งนั้นครับมันไม่ใช่งานที่แบบ ผมอยากมาพากย์ผมก็มาพากย์ได้
อ่า
จริงๆครับเราเต็มที่กับงานนี้สุดๆแล้วผมเชื่อใจในทีมที่เลือกเรา
อืม
มากๆครับ
เอ็มเปิดกว้างทุกอย่าง ก็คือถ้าสมมติคน
ผมเปิดกว้าง ผมโอเคมากถ้าเกิดคือผลงานจะออกมายังไงก็ตามอะครับผมต้องยอมรับในสิ่งนี้
อืม
ไม่ว่าคนจะชอบหรือคนไม่ชอบผมโอเคมากมันเป็นเรื่องงานและผมอยากให้ทุกคนชอบแหละผมอยากให้ทุกคน happy มันเป็นซูเปอร์แมนอะ
เออ
ผมอยากให้ทุกคนมีความหวังผมอยากให้ทุกคน happy แค่นั้นเลยครับไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้ามีงานพากย์เรื่องอื่นอีกมาสิยังจะรับอีกไหมเออ
จริงๆ ได้ครับ
ได้ครับ
ผมยังเชื่อใจผู้ใหญ่อยู่ถ้าเกิดเลือกเราคือมัน พูดว่าไงดีอะคือถ้าเกิดได้รับงานแล้วอะ มันเพราะว่าเขาเห็นบางอย่างในตัวเรามันไม่ใช่แบบ เรามาพากย์ได้อยู่ดีๆก็พากย์ได้แค่นั้นแหละครับ
อ่า
เราก็หวังว่าทุกคนจะ happy นะครับแค่นั้นเลยครับ
ก็รอดู
รอ
ใช่ครับ
เข้าฉายเมื่อไหร่
วันที่ premiere น่าจะวันที่ 9 หนังตัวเต็มน่าจะออกวันที่ 10 ครับ วันที่ 10 ครับ
ก็เข้าไปดูกันได้
เข้าไปดูกันได้ครับกับซูเปอร์แมนครับ
พร้อมรับคำวิจารณ์ด้วย
ขอบคุณมากครับคำวิจารณ์ทุกอย่างผมพร้อมหมดครับ จริง ๆ โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ